น้องจัง น้องจังอยู่เฉยๆก่อนสิลูก มา เอาแม่จะตัดผมหนู น้องจังทำแบบนี้ก่อนนะ น้องจังทำแบบนี้ก่อนได้ไหม เนี่ย ได้ไหม หนูจะดึงไหมอะลูก เนี่ยแม่ทำแบบนี้ก่อนได้ไหม แบบนี้นะ นั่นไง เล่นเลย นี่น้องจังก็เอาอันนี้สิ นี่ไง น้องจังก็เล่นนี่ไง ไม่เอาเล่นอันนี้ <laughs> อ้าว ถ้าหนูดึงออกแบบนี้ แม่จะตัดผมหนูได้ยังไงเล่า เดี๋ยวมันจะคันนะ อ้าว นี่ไง อ่ะเล่นเล่น นี่ถือนี่ก่อน อือหือ เนี่ย ไหนแม่ตัดผมหนูได้ไหมคะ ตัดหัวเหน่งไหนดูหัวเหน่งก่อน ว้าย อาจารย์โอ้โห อือหือ หนูไม่ให้แม่ หนูไม่ให้แม่ เนี่ย แม่หวีใส่น้ำนิดหน่อยเนาะ ใส่น้ำ นี่ หืม นี่ไงคะ แม่ใส่น้ำให้ หนูเอาม้าเต่อแค่ไหนอะลูก เอาม้าเต่อมากไหม อ่ะอ่ะถือถือถือ หนูเอาม้าเต่อมากไหมคะลูก หืม โอ้ย อือหือ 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 เดี๋ยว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 อย่าจับ อย่าจับ อือหือ ดูสิ แม่ตัดเท่ากันเปล่าวะน่ะ ไหน ดูสิ แม่ตัดทรงอะไรให้หนูวะเนี่ย หืม ไหน <laughs> เมียงเอ้ย เอาหนูกัดทำไม <laughs> แม่ตัดผมตื่อเลยอะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดอีก ตัดอีก ตัดอีกหน่อย ตัดอีกหน่อย ไหนเล่า หนูอยู่เฉยๆสิ แม่ตัดไม่ได้เลยเนี่ย อือหือ เดี๋ยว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  อือหือ ตัด โอ้โห มือ เอ้ยนั่นไง หืม อ้าวผ้าหลุดแล้ว หืม อือหือ ไหนดูสิ แหว่งไหมน่ะเนี่ย อือหือ อันนี้หัวคนหรือลูกชิ้นน่ะนะอ้าว มันทำไมเบี้ยวๆอย่างเงี้ยลูกหืม ไหนไหนไหน เดี๋ยวแม่ตัดข้างนี้หน่อย แม่ตัดข้างนี้ให้หนูก่อนเนาะ อือหือ อือหือ ไหนดูสิดูเมงสิ อ้าวโอ้โหเบี้ยวเลย <laughs> ไอ้โดจังแม่ตัดผมเบี้ยวเลยอะ ทำไมหัวเหน่งมันตลกตลกอะ แม่ทำแบบนี้เลยนะ เอาอยู่เฉยๆเลย อือหือเนี่ยเดี๋ยวแม่ตัดหน้ามาก่อนนะลูกนะ อือหือ หืม ไหนขยับกล้องนี้ ไหนเรา หัวเหม่ง โนอาจังหัวเหม่ง น่ารักไหมล่ะเนี่ย <laughs> ตายตายแม่ตัดหัวเหม่ง อือหือ แม่ตัดผมทรงอะไรให้หนูละเนี่ย ทรงกะลาครอบเลยเนี่ยไม่เท่ากันอีกแล้ว อืม เท่ากันหรือยังคะเท่ากันหรือยังนอ นอจางแม่ตัดผมเท่ากันหรือยังไหนดูสิ โอ้โห ทรงอะไรวะเนี่ย นอจาง <laughs> นอจางลูก นอจาง ว้าย ทำไมหน้าเป็นลูกชิ้น ทำไมหนูหน้าเป็นลูกชิ้นเลยลูก ไหนจังดูหน้าสิ โอ้ยตายละแม่ตัดหัวเหน่งเลย เนี่ยนะคะก็ประมาณเนี้ยเนาะ น่า อ่า เดี๋ยวมุมนิดนิดนึง อุ๊บ อืม น่ารักจะตาย <laughs> เสร็จแล้ว
上手だね。
ไอ้น่าจังเดินเก่งจังเลยโอ้
早い早いよ。ほら。早い、ほら。
เออ
早い。
เออหัดเดิน โอ้โหโอ้ย
あー、疲れちゃったね。
เหนื่อยยังคะลูก
頑張ったね。
เหนื่อยยังเดินกับพ่อ
ほら、また行こう。
จับเบาๆ อย่าดึงปีกลูก เดี๋ยวลูกเจ็บแขน ค่อยๆ ค่อยๆ อ่าน้องจังเก่งจังเลยลูก เออเก่งจังเลย
上手だね。
พี่เจพี่จินอนดูน้อง เออน้องจังเกะจังเลย
上手、そうそう、すごいね。
ช้าๆพอ ช้าๆ ให้ลูกเดินช้าๆ เออว้ายหน้าชนกล้องเลย